พระธรรมหนังสือกิจการบทที่ 6 ฉบับ KJV ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ ผู้ช่วยศิษยาภิบาลพวกแรก ในคราวนั้น เมื่อศิษย์กำลังทวีมากขึ้น พวกกรีกบ่นติเตียนพวกฮิบรู เพราะในการแจกทานทุกๆวันนั้น เขาเว้นไม่ได้แจกให้พวกแม่ม่ายชาวกรีก ฝ่ายอัครสาวกทั้ง12คนจึงเรียกบรรดาศิษย์ให้มาหาเขาแล้วกล่าวว่า ซึ่งเราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้า มัวไปแจกอาหารก็หาควรไม่ เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงเลือก7คนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดี ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญา เราจะตั้งเขาไว้ดูแลการงานนี้ ฝ่ายพวกเราจะขมักเขม้นอธิษฐานและสั่งสอนพระวจนะเสมอไป คนทั้งหลายเห็นชอบกับคำนี้ จึงเลือกสเตเฟนผู้ประกอบด้วยความเชื่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับฟิลิป โปรโครัส นิคาโน ทิโมน ปานเมนัส และนิโคเลาส์ ชาวเมืองอันทิโอก ซึ่งเป็นผู้เข้าจารีตฝ่ายศาสนายิว คนทั้ง7นี้ เขาให้มาอยู่ต่อหน้าพวกอัครสาวก และเมื่อพวกอัครสาวกได้อธิษฐานแล้ว จึงได้วางมือบนเขา การประกาศพระวจนะของพระเจ้าได้เจริญขึ้น และจำพวกศิษย์ก็ทวีขึ้นเป็นอันมากในกรุงเยรูซาเล็ม และพวกปุโรหิตเป็นอันมากก็ได้เชื่อฟังในความเชื่อนั้น สเตเฟนถูกกล่าวหาและเผชิญหน้ากับความตาย ฝ่ายสเตเฟนประกอบด้วยความเชื่อและฤทธิเดช จึงกระทำการมหัศจรรย์และการอัศจรรย์ใหญ่ท่ามกลางประชาชน แต่มีบางคนมาจากธรรมศาลาที่เรียกว่า ธรรมศาลาของพวกลิเบรติน มีทั้งชาวไซรีน ชาวอเล็กซานเดอร์ กับบางคนจากซิลิเซียและเอเชีย ได้ลุกขึ้น พากันมาไล่เลียงกับสเตเฟน คนเหล่านั้นสู้สติปัญญาและน้ำใจของท่าน เมื่อท่านกล่าวแก่เขาไม่ได้ เขาจึงลอบปลุกพยานเท็จว่า เราได้ยินคนนี้พูดหมิ่นประมาทต่อโมเสสและต่อพระเจ้า เขายุยงคนทั้งปวง และพวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมาจารย์ แล้วเข้ามาจับสเตเฟนและนำไปยังสภา ให้พยานเท็จมากล่าวว่า คนนี้พูดหมิ่นประมาทสถานบริสุทธิ์นี้ และพระราชบัญญัติไม่หยุดเลย เพราะเราได้ยินเขาว่า พระเยซูชาวนาซาเรตนี้จะทำลายสถานที่นี้ และจะเปลี่ยนธรรมเนียมซึ่งโมเสสให้ไว้แก่เรา พวกสมาชิกสภา ต่างเพ่งดูสเตเฟน เห็นหน้าของท่านเหมือนหน้าทูตสวรรค์ ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมหนังสือกิจการบทที่ 6 ฉบับ KJV ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์